สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lenhoon Channel นะครับ ผมโค้ชกวงสอนเล่นหุ้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 3 ขั้นตอนกู้พอร์ตพังให้รุ่งกว่าเดิมนะฮะ ก็ใครที่กำลังพอร์ตพังอยู่หรือมีแนวโน้มว่าจะพอร์ตจะเจ๊งนะครับ ต้องฟังเลย เนี่ยคือความฝันของใครหลายๆคนใช่ไหม เราคิดว่าเรามีเงินเนี่ยเราจะ ซื้อหุ้นแล้วก็ได้กำไรเยอะๆจากการที่หุ้นขึ้นไปเยอะๆถูกไหม แต่ความเป็นจริงเนี่ยมักจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไป ใช่ไหมซื้อปุ๊บหุ้นตกตลอดไม่ตก ก็แช่อยู่อย่างนั้นไม่เคยไปไหนสักทีหนึ่ง ยิ่งถือนานก็ยิ่งตก บางทีเป็นปีเลยกว่าจะกลับมาราคาเดิม มันน่าเหนื่อยใจใช่ไหม คราวนี้ มันก็นำมาสู่เรื่องนี้เลยติดดอยจนสิ้นหวังนะฮะ ทนไม่ได้ต้องขายขาดทุนไป ลงทุนไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้กลับมาได้นิดเดียว คราวนี้เราต้องมา reset ความคิดก่อนคิดใหม่ทำใหม่ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อนเลยว่า หุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยผลประกอบการเป็นยังไงนะครับเราจะต้องดูงบการเงินเป็นนะฮะแล้วก็ เราต้องมาดูด้วยว่ามันเป็นหุ้นปั่นหรือหุ้นปันผล ถามว่าดูยังไงก็คือหุ้นปันผลเนี่ยถ้าย้อนไปดู10หรือ20ปีเนี่ยจะมีการจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่จ่ายปีเดียวหายไป2ปีแล้วมาจ่ายปีนึงหายไป3ปีต้องจ่ายทุกปีแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการเจริญเติบโตของธุรกิจนะครับ ธุรกิจมีการเติบโตสม่ำเสมอมีสินค้าที่เป็นที่รู้จักเนี่ยแหละคือหุ้นปันผลนะฮะแต่ถ้าหุ้นปั่นเนี่ยมันจะตรงข้ามกันเลย คราวนี้ เราก็มาดูก่อนว่าหุ้นที่ถืออยู่ผลประกอบการเป็นไงถ้าไปดูงบการเงินแล้วเนี่ยผลประกอบการแย่ คัตลอส แล้วก็หาหุ้นตัวใหม่เลยไม่ต้องกลับไปดูตัวนี้อีกแล้วนะครับ ไม่ถ้าหุ้นนั้นไม่มีปันผลแล้วก็ผลประกอบการแย่คัตลอสอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าผลประกอบการดีแล้วมีจ่ายปันผล นะให้เราซื้อเพิ่มนะครับเมื่อราคาตกลงมาเกิน 50% ยิ่ง ปี 40 ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตกลงมาถึง 85% เป็นโอกาสดีนะครับที่จะสามารถที่จะซื้อได้ พอซื้อเสร็จถือยาวเลยกินปันผลเลยหรือรอราคาดีกลับแล้วก็ขายทิ้ง แต่ถ้าเป็น VI จริงๆเขาจะไม่ขายทิ้งนะครับเขาจะถือเอาไว้เพื่อกินปันผลสุดท้ายเนี่ยปันผลจ่ายมาทุกปีทุกปี จนคืนทุนและที่เหลือก็เป็นกำไรตลอดกาล อันเนี้ยเรามาดูสิเนี่ยอันเนี้ยคือ กราฟราคานะครับเวลาหุ้นตกลงมาลึกๆอย่างเงี้ยเราทำไงเราไม่รู้ใช่ไหม ว่าจะต้องทำไงจะซื้อเพิ่มหรือจะตัดขาดทุนดี อันนี้คือกำไรสุทธิของหุ้นนะครับถ้ากำไรสุทธิตกต่ำลงเรื่อยๆแบบนี้หรือน้อยนิดแบบนี้เนี่ย ก็ควรพิจารณาที่จะ cut loss หุ้นตัวนี้ได้ละ ยิ่งถ้ามาดูส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย เคยเพิ่มขึ้นมาแล้วลดลงเรื่อยๆแบบนี้ เราก็ควร cut loss ทิ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี ตกลงมาลึกๆเงี้ยซื้อเลยนะครับ เนี่ยแหละวิธีนะครับ อยากรวยนะครับ เราต้องตกลงมาลึกๆเงี้ยซื้อ แล้วก็ยิ่งตกลงมาก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ หุ้นที่ถัวเฉลี่ยได้ต้องผลประกอบการดี มีกำไรต่อเนื่อง เป็นผู้นำในวงการ แล้วก็สินค้ามีอนาคตนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ปันผลทุกๆปีนะครับ ไม่ต้องทำงานก็ได้เงินนะ โอเค ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากดูความรู้อื่นเนี่ยสามารถคลิกดูใน channel นี้ได้เลย มีคลิปสอนฟรีมากมาย แล้วก็มีความรู้มีประโยชน์หลายอย่างมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะฮะ กด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ แล้วก็ติดตามกันได้ที่เพจ Facebook Lenhoon Thailand แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ